คือ ที่แม่แบ่งให้ที่ดอกคำใต้ เป็นที่สามเหลี่ยมข้างด้านหลัง วันนี้ก็เลยเอา ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นมะกรูด แล้วก็ว่านหางจระเข้มาปลูก ดูซิว่าจะขึ้นไหม ก็มีต้นตะบองเพชรด้วย นี่บ้านยายพา กำแพงอีกข้างนึงเป็นบ้านยายพา เลี้ยงไก่ มีต้นมะม่วง ต้นกล้วย โอ้ ต้นกล้วยเอาพามาปลูกดีกว่า ฝนจะตกแล้ว มีต้นมะนาวด้วย ข้างบ้าน สวนข้างบ้าน อันนี้เดินออก ต้นมะม่วง อันนี้ข้างบ้าน เสียงเจี๊ยวจ้าวเลยข้างบ้าน ต้นมะม่วงของพ่อฮาร์ด มะม่วงแก้ว มีต้นขนุน มีต้นขนุนด้วย อุ๊ย แล้วก็ น้อยหน่า มีต้นน้อยหน่า ที่บ้านยายพา มีเพาะเห็ดด้วย ตรงนั้นเป็นโรงเพาะเห็ดของยายพา นี่โรงเพาะเห็ด เห็ดนางฟ้า อยู่ในซุ้มนั้น บ้านยายพา เดินเข้ามาในบ้านแล้ว อันนี้น้อยหน่า ต้นน้อยหน่า ต้นตาล ขนุน อันนี้คือถุงที่ทำความสะอาดสามเหลี่ยมเมื่อกี้ อันนี้คือโรงจอดรถของเรา แล้วก็ต้นมะกอก ได้ปีละ400-500 มีคนมาเหมาเอา อากาศครึ้มแล้วเหมือนฝนจะตก นี่ว่านหางจระเข้สวยมาก ว้าย สวยมากเลยว่านหางจระเข้ ก็มีต้นตะบองเพชรสวยมาก ตรงนี้ สวยมาก ขนาดมันไม่ได้น้ำนะเนี่ย ทำไมสวยจังเลย ต้นตะบองเพชรอันนั้นตัวแม่ อันนั้นเอาลูกมาปลูก เมื่อไหร่จะขึ้นเนาะ บริเวณบ้าน ดอกคำใต้ อันนี้ที่น้องชาย ที่ อันนี้ที่ของเรา มองเห็นบ้านด้วย อันนี้โซลาร์เซลล์